มื้อนี้
จ้าฟัง
หมูมาหานี่
อืมนะ
เซียวหนุ่มมาจากไอ้มาแตาไสก่อนเพื่อน
ระยองระยองครับ
มาแตาระยองวานมาแตาไอ้
เพิ่นเอาตัวดีมาฝากจ้า
เออ
เจียวเม็ดเจียวห้อง
มันเซียว ตัวไหนล่ะตัวมาฝากตัวไหนนี่ ตัวไหนก็ตัวซื้อมาครับ
เด้เพิ่นบ่ปิดกั้นดอกเพิ่นบ่ปิด
อ๋อ 9988 ตัว
ถ้าเขียนไม่ได้
กั้นดอก เพิ่นบ่เฒ่า
8899ตัว
88ก็เก่าเก่าเออนี่เด้อนี่เด้อหมูมาเที่ยวหามื้อนี่ดีใจนี่คันดีใจ
มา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 
จักปีแล้วบ่เห็นกันมา
เออเนาะบ่แม่น
หลายปีแล้วเนาะ
หลายปีแล้วนี่เนาะ
3-4 ปีละบ่ที่บ่ได้
อืม
เอาตัวดี
3-4
มาบ่
มาให้เอาตัวดีมาให้
ปีแล้วบ่ได้มาพอกัน
เนาะ 3-4ปีแม่นเอาตัวดีมาให้เออ
เนาะเฒ่าเนาะ ฝาก มื้อนี้เฮาก็สิโชคหมานำกันตัวเนาะ
โอ้ยโศกกันเนาะซื้อน้ำกันในมือนี่
แม่นเออ
ซื้อนำกัน
ซื้อน้ำกันเลย
ซื้อนำกัน
มื้อนี้ สิได้ยิ้มนำกันตัว
อืม
ไปเฮ็ดหยังอยู่พุ่น
ไปนี่ละ
โอ้ธุรกิจหลาย
ไปเฮ็ดหยังอยู่
ธุรกิจไปค้าขายนี่ละอืม
อย่าง
แสดงว่าคนรวยตัวสั่น
ค้าขาย คนรวยคนรวย คนรวยอยู่
สิได้กู้เงินนี่นี่เนาะ
<laughs> เดี๋ยวอันเฮาว่างๆเฮาจะลงไปเที่ยวหาเพิ่นเนาะอยู่อัน
อ่าได้ไปเที่ยวหากัน
อยู่ไสก็แถวชลบุรีแม่นบ่
ชลบุรี
อยู่เขตติดต่ออยู่บ่อวินชลบุรี
โอ้อยู่บ่วิน
จ้า
สิได้ไปเที่ยวหากัน
อยู่เป็นแถวนิคมหลายน่ะลูกน้องคอย
พี่น้องเพิ่นมา
จ้าว่า
นี่ล่ะมากับมาเที่ยวหาดีใจดีใจขนาดนี้นี่โอ้ว่าผู้ใดมาเอื้อนเศร้านอนมาทันได้ตื่นอยู่
อ๋อ เขา
ที่แรกนึกว่าอันยายเตี้ยมาขายเลข
เออบอกคุณโอด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้นู่นแหละพี่ถึงเดี๋ยวพี่กลับแล้วพี่จะไปวางบิลให้เดี๋ยวส่งให้เขาทำบิลไว้รอก่อน
ว่ากันว่ากัน
มื อนี่เด้ออันมือนี่พออาทิตย์กับอันหมู่นี่เมื่อหุ้นกันซื้อเลขได้ซื้อลอตเตอรี่บักอย่างหลายเลยดิ
จะเอาวันนี้
เขาจะมาขายลอตเตอรี่
คือตัวใดเอาเขียนเนี่ย
ซื้อตัวใดที่เอาเขียนเนี่ยกระดาษนี่เด้อเดี๋ยวคงสุดท้ายเนี่ย
เขียนอันโค้งสุดท้ายเลย ให้เพิ่นเบิ่งนำ
ก่อน4 โมงเย็นโอ้ทันบ่เนาะเออเออส่งมาเดี๋ยวพี่ให้เขาทำไว้รอเลยโอเคโอเค อืม
โค้งสุดท้ายเลย
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวจะไปแล้วจ้า
บ่ได้ออกมาจาก
เห็นบอกลูกน้องนำ
ย่างเข้าไปเอา
คุยกันเนาะคุยกันเนาะ
สิเอาว่างบินสิว่างบินเอออยู่โรงงานน่ะเขาให้ว่างบินมื้อนี้เขาตัดวันที่15มันบอกเดือนละสองรอบไงมื้อนี้ว่างบิน
ลูกน้องอันอยู่โรงงานนั่นบ่เฒ่า
ว่างกับเป๊ะๆเด้ขันซ่าแล้วเงินสิออกซ่าเพิ่นว่าน่ะมื้อเดียวก็บ่ได้เด้โรงงานก็ได้อ้าวอ้าวอ้าวลูกน้องก็ได้
เก่งเนาะบริหารของเราได้
อ๋อ
สายไฟสายมันแล้วว่าเนาะเพิ่นสิ้นทางนี้เนาะเฒ่าเนาะ
อืมค่ะค่ะอ๋อ
ไอ้ละเลขเด็ดอันครับเนี่ย
นี่เด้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 
เอายกให้ท่านผู้ชมชมในโค้งสุดท้าย
ว่าง อ่าคนสุดท้ายแล้วยังได้ถ้าได้มานำกันเนาะเฮา
เอาแดงๆ
เขียนเอาไม้ก็ได้ตัวเขียนเอาไม้ก็ได้ตัวเนาะ
เนาะ
เอาปากกาแดงเลยเอาปากกาน้ำเงินก็ได้เจ้าหมาน้ำเงินซะละเฒ่า
แดงใส่ใส่ใส่เออ
มันบ่เห็นนี่แหละเอาแดงๆก็ได้มันบ่
อืม
ซะละ
เห็นนี่ว่ะ
เอาเอาซะ
เอาแดงเนาะ
เนี่ย
งวดนี้เด้อนี่เด้อพากันซื้อน้ำกันอยู่นี่ล่ะ
อืม
หุ่นกันยกโค้งสุดท้าย
หุ้นกันกับเซียวเด้
อ่า
โค้งสุดท้าย
3 3 4 9หรือ3 9 4เขียนลงไปแล้วเนาะมันได้
จ้าจ้า
49
เน้นๆ
เน้นเน้น
<laughs> หุ่นกันเด้
แล้วก็ 50แล้วก็40
อืม
53 56กับตัวใดอีกวะ99กับ88เนาะ99 88นี่แหละครับงวดวันที่เท่าไหร่ก่อน
16
16 ก
กุมภา
พ
64
64
นี่ล่ะเสี่ยใหญ่เพิ่นมาจากชลบุรี
นี่แหละเนี่ยเสี่ยใหญ่เพิ่นมาสดมาจากระยองชลบุรีนี่
<laughs> เพิ่นมาหุ่นน้ำพระอุทิศเนาะ
เพิ่นมาหุ่นกับโบเดสิได้โอนเงินไปเพิ่นนี่นี่ถือกนี่
<laughs> สิได้โอนเงินไปให้เพิ่น
อันนี้นี่แม่เซียวเด้อนี่เด้อแม่เซียวนี่แม่เซียว
เจ๊ใหญ่
ยังสาวๆอยู่ดิแม่เซียว
เจ๊ใหญ่อัน
มามันเด็กน้อยอยู่เบิ่งเนาะ
เฮ็ดอาหารโรงงานแม่นบ่แม่เสี่ยวเฮา
แม่นจ้า
คุมลูกน้องไป10พระอุทิศ
จ้า
นี่ละนี่ละมือแรกนี่คันผู้ใดอันบ่ซื้อหรือบ่ถือนี่พ่อที่สิเลี้ยงเด้อนี่เด้อนี่เนี่ยพ่อที่สิเลี้ยงเด้อนี่เด้อ
โค้งสุดท้าย
อืม
คันถือมากก็สิโอ้ยมันแม่นความพ่ออุทิศไว้ดีเด้อสิว่าดิ
เออเดี๋ยวฝากกดติดตามเนี่ยนะ
เออฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดมากระลิงกิ้งกิ้งพ่อใดพ่ออุทิศหูจักแน่
อ่า เออ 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 เออเพราะคลิปหน้าเขาจะได้มีมาอีกมันวะ
มือ โอ้ยคลิปหน้ามีมาอีกตัวเอามาฝากเฮาอีกเด้อกันมันเข้ากันพร้อมนี่นี่เลขเข้ากัน
เอ อ เออ อืม
เข้ากันเลยแม่นบ่
เข้ากันเลยดิ
ตัดแล้วบ่เอามาอีกเทื่อนึงยกให้เทื่อนึง
นี่ให้แม่พิมพ์ให้แม่พิมพ์ยก
อืม
แจ่มบ่ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
อืม
แม่
ติดตามด้วยจ้ะเด้อช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์เด้อยามมีโชคมื้อนี้ขอให้โชคหมานสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะผู้ใดซื้อก็ถือสุผู้สุคนไปตบมือสุคนเด้อมื้อแลงเนาะพ่ออุทิศเนาะแม่เสี่ยวัเนาะ
คร บ
ครับ
แม่นแม่น
แม่นแม่นแม่น
จ้
แม่น
แม่น
าทำ
หมาน
นะ
นี้เนาะ
หมานจ้า
ครับก็สั่นมื้อนี้เขาซ้ำนี่แหล้วเนาะครับเนาะครับ
หมานหมานจ้า
จ้าสวัสดีค่
ครับสวัสดีคร
สวัสดี
ะ
ับ
จ้า
อืม